Toyota Fortuner นะครับติดกล่องบรรทุกสัมภาระสำหรับเดินทางต่างจังหวัดนะครับ อย่างแรกติดเป็นชุดคานขวางกับตัวรถก่อนชุดคานขวาง Thule wing bar ขาจับ753ชุด kit ตรงรุ่นไม่มีการเจาะตัวรถ ครับ ตัวนี้ครับตัวกล่องนะครับเป็น Thule รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับเป็น Thule Force XT XL ใบใหญ่นะครับตัวนี้ เป็นสี Kevlar เปิดได้2ด้านมีกุญแจล็อกกันหายถอดเข้าถอดออกได้เวลาไม่ใช้งาน ครับมีกุญแจล็อกถอดเข้าถอดออกได้ตัวกล่องเป็น Kevlar นะครับ โอเคขาจับ753ชุด kit ตรงรุ่นไม่มีการเจาะตัวรถถอดเข้าถอดออกได้ตัวคานเป็น wing bar black เรียบร้อยขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมตัว Toyota Fortuner ติด กล่องบรรทุกสัมภาระ Thule Force XT XL ขอบคุณครับ